I will run, I will climb, I will soar.
อย่าลืมกดติดตาม
I'm undefeated.
เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อครับ
Out of my skin, pull the cord.
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้แซบจุงลุงบัวจะพาเพื่อนๆมาชม การติดตั้งคิ้วรีดยางน้ำฝนนะครับ ก็ ยางน้ำฝนในรถของเรานี่นะครับมันโดนแดดโดนน้ำโดนฝนนะครับนานๆหลายปี10ปีนะครับก็จะทำให้เสื่อมสภาพไปนะครับก็หาซื้อได้นะครับตามร้านขายเครื่องประดับยนต์ทั่วไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมารับชมการเปลี่ยนยางรีดน้ำฝน ทางด้านประตูด้านหลังนะครับทางขวามือนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับฝาครอบตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวน็อตนะครับตัวยึดเนี่ยนะครับอยู่ด้านในของประตู เราก็หาไขควงนะครับมาไขจากด้านในนะครับ เอาน็อตออกนะครับไขควงหัวแฉกนะครับเพื่อนๆจากนั้นเราก็ลดกระจกลงนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ออกมาดูด้านนอกนะครับ วิธีการแกะฝาครอบนี้ก็ง่ายๆนะครับแค่ใช้นิ้วโป้งสองข้างดันขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ก็จะหลุดออกมานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ รถแต่ละรุ่นนะครับอาจจะยากจะง่ายนะครับแต่รุ่นนี้ง่ายนะครับเพื่อนๆจากนั้นเราก็ค่อยๆแกะนะครับ ยางรีดน้ำฝนอันเก่าออก ดูสิครับเพื่อนๆโอ้โหยับเยินเลยนะครับเละหมดเลยนะครับอันนี้10ปีนะครับเพื่อนๆอยู่ในรถคันนี้10ปีนะครับ ยาง รีดน้ำฝนนี่นะครับเพื่อนๆถ้ามันขาดนะครับ น้ำก็จะเข้าไปข้างในได้นะครับทำให้เกิดการเสียหายเกี่ยวกับ ระบบไฟฟ้านะครับ หรือว่าเครื่องเสียงลำโพงอะไรของเราได้นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องเปลี่ยนนะครับถ้าเจอว่าขาดนะครับเราต้องเปลี่ยน นะฮะ แล้วเสียงก็จะเงียบลงด้วยนะครับ เสียงจากห้องเครื่องหรือว่ารถ รอบนอกเนี่ยก็จะเงียบลงนะครับพอเรางัดออกมาเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็เอาผ้ามาเช็ดทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดสิ่ง สกปรกนะครับ ที่อยู่ตามร่องต่างๆนั้นออกนะครับ เอาผ้าชุบน้ำนะครับแล้วค่อยๆเช็ดนะครับเพื่อนๆให้สิ่งสกปรกออกหมด นะฮะจากนั้นเราก็ไปเตรียม ตัวใหม่นะครับยางรีดน้ำฝนตัวใหม่มานะครับเพื่อนๆ แกะออกจากถุงพลาสติกนะครับแล้วก็เอามาทาบดูก่อนนะครับ
อยู่เลยค่ะ
สังเกตดูนะครับจะมีเดือยนะครับยื่นออกมานะครับ ทางด้าน หน้านะครับของประตูนะครับ จะมีเดือยยื่นออกมานะครับ เราก็เอามาทาบวัดดูก่อนว่ามันเท่ากันไหม โอเค ถ้ามันเท่ากันเนาะแล้วก็แสดงว่าถูกด้านนะครับ นะมันจะได้ไม่สลับซ้ายกับขวานะครับด้านซ้ายประตูด้านขวากับประตูด้านซ้ายนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ สวมเข้าไปเลยนะครับ มันจะมีร่องของมันอยู่นะครับเพื่อนๆนะ ใช้ด้านท้ายนะครับสวมเข้าไปเลย นะฮะท้ายด้านหน้านะครับ ก็จะเรียกว่าหัวก็ได้นะครับ ใช้หัวด้านหน้าสวมเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยใช้มือกดนะครับให้ลงร่อง นะมันจะมีร่องของมันอยู่ ไม่ยากครับ ทำง่ายๆนะครับค่อยๆกด ไล่จากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับ ค่อยๆกดลงไป นะครับเริ่มเข้าที่แล้วนะครับถ้าไม่เข้าที่เราก็ยกขึ้นแล้วก็กดลงใหม่นะครับ บังคับให้เข้าร่องให้ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆพอเข้าร่องเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆถ้า ยางรีดน้ำฝนอันเก่านะครับที่เราถอดออกไปนะครับถ้ามันมี ยางกันน้ำอยู่ตรงด้านท้ายเนี่ยนะครับเราก็ไปถอดเอามานะครับแล้วก็มาสวมเข้าอันใหม่นะครับถ้ามันยังไม่เสียหายนะครับเพื่อนๆนะหรือใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามันจะมีฝาครอบอีกชั้นหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราใส่ยางกันน้ำเข้าไปเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาฝาครอบมาใส่นะครับ ฝาครอบมาสวมใส่นะครับแล้วก็กดลงนิดหน่อยนะครับ จากนั้นก็เข้ามาขันน็อตนะครับ ขันน็อตยึด นะครับทางด้านใน เป็นน็อตหัวแฉกนะครับ ขันให้แน่นนะครับให้ตึงมือก็พอนะครับเพื่อนๆแค่ตึงมือก็พอ นะฮะจากนั้นก็ปิดประตูมาดูผลงานนะครับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหวังว่าคงมีประโยชน์ ไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณ สวัสดีครับ